แล้ว Destination ยุโรปที่เรารอคอย ดับลินประเทศไอร์แลนด์ อ้าว roster change ทุกคนเปลี่ยนไปวอร์ซอแทนค่ะ ไป วอร์ซอประเทศโปแลนด์ ไปก็ไป ไปไปไป เนื่องจากเป็นประเทศที่ไม่เคยไป ขอลอง search ก่อนนะคะว่าที่นั่นมันมีอะไรน่าไปบ้างนะเคยได้ยินแต่ลูกเรือพูดกันว่าที่นี่ของถูกของดีนะคะ ไหนดูซิ ตึ๊ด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 เอาล่ะ คิดว่าต้องเป็นที่นี่แหละ Old Town ย่านเมืองเก่า ไปเก็บกระเป๋า ลุย แลนด์มาถึงเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปกันเลย อ่ะ แป๊บนะ ว่าแต่ไปยังไงดีล่ะ ขอเปิดแผนที่ดูแป๊บ ตึ๊ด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 จากการดูแผนที่นะคะ คิดว่าไป Uber น่าจะง่ายสุดค่ะ ไป เพราะว่ารอบนี้เราไปด้วยกัน3คนนะคะ เป็นลูกเรือไทยหมดเลย ก็เลยนั่งรถไปด้วยกันนะคะ เอาละถึง Old Town แล้วแต่รถติดเหลือเกินทุกคนไม่ไหวขอลงเดินแล้วกันค่ะ ที่นี่อากาศดีมาก ยิ่งตอนนี้นะคะ จะเป็นช่วงซัมเมอร์ ก็จะไม่ร้อนไม่หนาวเกินไป คนก็จะแต่งตัวกันแบบสบายๆ อ่ะ มีคนเพลินแล้วหนึ่ง ที่นี่นะคะ จะได้ยินเสียงดนตรีตลอดเวลา เพราะว่าจะมีผู้คนเนี่ยมาแสดงความสามารถเล่นไวโอลิน เล่นกลอง เล่นอะไรต่างๆ ตลอดเวลานะคะ ถ้าคนที่ชื่นชอบเสียงดนตรีเนี่ยต้องที่นี่เลยค่ะ แวะร้านขายของฝากกันนิดนึงนะคะ ปกติเราจะไม่ค่อยสะสมพวก magnet พวกอะไรต่างๆ แต่ว่าชอบเข้าไปดูว่าที่เนี่ยเขามีอะไรที่เป็นแบบเอกลักษณ์ที่เป็น signature บ้างแต่ว่าที่เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราชอบมากๆเลยก็คือเจ้าสิ่งนี้เลยค่ะ ทุกคนมันคือกล่องดนตรีมันน่ารักมาก เดี๋ยวทางคลิปจะมีให้ดูนะคะว่าพามเลือกเพลงอะไรมานะ หมีพูที่นี่ก็จะมีความไม่ค่อยได้กินข้าวนะคะ แต่ว่าไอ้เจ้าตัวนี้นี่น่ารักน่ากอดมากเลยนี่แท็กเข้าไปหนึ่ง ขอถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกสักหนึ่งแชะ นี่แน่ มาที่นี่นะคะ ต้องเห็นร้านแบบเนี้ยเยอะมาก จะเป็นร้านขายไอศครีม วาฟเฟิล แล้วก็ท็อปปิ้งด้วยหน้าต่างๆ ผลไม้ นูเทลล่า สตรอเบอรี่นะคะ ของเราได้แล้ว พามสั่งเป็นหน้าผลไม้รวมไปนะคะ น่ากินมาก ไหนลองชิมสักนิดนึง แง่ม ไม่รู้รส อีกสักแง่ม ดี ดีมาก ดีมาก งำ อุ๊ย ชิมครีมสักหนึ่งแผ่น ตีลังกาแล้วหนึ่ง ตรงนี้นะคะจะเป็นรูปปั้น mermaid นะคะ จะเป็นน้ำพุเนาะ ส่วนมากเด็กๆเนี่ยก็จะถอดรองเท้าแล้วก็มาวิ่งเล่นน้ำกันตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้มีคอนเสิร์ตแจ๊สค่ะทุกคน ถ้าใครเป็นสายแจ๊สเนี่ยแล้วมาทานข้าวที่นี่เนี่ยรับรองว่าบรรยากาศดีสุดๆไปเลยค่ะ ไปดอรี่รอบตัวเองหนึ่งรอบเริ่ม ตรงนี้เป็นโซนที่เขาขายงานศิลปะนะคะ ตอนแรกเราไม่รู้เรานึกว่ามันเป็นงานโชว์เฉยๆก็ไปถ่าย เขาก็เดินมาต่อว่าว่าแบบเฮ้ยพวกยูมาจากไหนทำไมถึงมาถ่ายงานอะไรแบบนี้เราก็พร้อมใจกันเลยค่ะอ๋อว่าเรามาจากเมืองจีนจ้าหนีขาวมาเฉามาโชวา <laughs> เอาล่ะได้เวลาตามหาของกินหนักๆแล้วนะคะ หลังจากที่ซัดของหวานกันไปคนละหนึ่งชิ้นเบ้อเร่อเลยนะคะ มาจบที่ร้านนี้จ้าซี่โครงหมูอบซอสนะคะ แล้วก็นี่เลยทีเด็ดเกี๊ยวนะคะ นี่จะเป็นเกี๊ยวประจำชาติของเขาเลย ต้องลองนะ ข้างในจะเป็นไส้มันฝรั่งกับชีสนะคะ แล้วก็เอาไปห่อแป้งเกี๊ยวทอด อร่อยแหละดูออก อร่อยจริงทุกคนต้องลอง เป็นสิ่งที่ถ้าไปวอร์ซอต้องลองนะคะ เอาชน ของเราเป็นเครื่องดื่มค็อกเทลนะคะ เป็นน้ำส้มผสมกับแอลกอฮอล์นะ อร่อยมากเลยอ่ะ ถ่ายรูปสักหนึ่งแชร์เป็นที่ระลึก ตอนนี้หาทางกลับบ้านไม่ได้นะคะ หา Uber ไม่เจอ อุ๊ย อยู่ดีก็ได้มาเจอน้ำพุเฉยนะคะ นี่จะเป็นเพิ่งมารู้ที่หลังนะว่าตรงนี้มันจะเป็นลานแสดงน้ำพุนะคะ ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยคนก็จะมาดู การแสดงโชว์น้ำพุกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นแสงสีเสียงแบบนี้เลยสวยมากนะคะของจริง จบทริปแล้วนะคะ จบคลิปด้วยเสียงเพลงจากกล่องดนตรีที่พรามซื้อมาจากร้าน souvenir shop ร้านนั้นนะคะ ลองฟังกันเลยน่ารักมากเลยขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงก็รบกวนฝากติดตาม EP ต่อไปด้วยนะ บ๊ายบาย